สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 ตุลาคมปี 2021 เราผ่านมาแล้วครึ่งเดือนของเดือนตุลาคมแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ที่เราได้ใช้เวลาตั้งแต่ต้นเดือนมานี้มาศึกษาผ่านพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ ซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะมาไข้ควรพระคำของพระองค์ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16 ข้อ 13 ถึงข้อ 17 ซึ่งผมขอใช้ชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า ถวายตามขนาดพระพรที่ได้รับ เราจะมาอ่านพระคัมภีร์กันก่อนด้วยกันนะครับ ท่านจงถือเทศกาลอยู่เพิง7 วัน เมื่อท่านเก็บรวบรวมพืชผลของท่านจากลานนวดข้าว และจากบ่อย่ำองุ่นของท่านแล้ว ในการเลี้ยงนั้นท่านจงยินดี ทั้งท่านและบุตรชายหญิงของท่าน และทาสทาสีของท่าน ทั้งคนเลวีและคนต่างด้าว ทั้งเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ในเมืองของท่าน ท่านจงถือเทศกาลเลี้ยงนั้นแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน7 วัน ณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่พืชผลทั้งสิ้นของท่าน และแก่งานทุกอย่างที่มือท่านทำ เพื่อท่านจะมีแต่ความยินดี ผู้ชายของท่านทุกคนจะต้องเข้ามาเฝ้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านปีละ3 ครั้ง ณสถานที่ซึ่งพระองค์จะทรงเลือกไว้ในเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เทศกาลสัปดาห์ และเทศกาลอยู่เพิง อย่าให้เขาไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์มือเปล่า ให้แต่ละคนถวายตามความสามารถของตน ตามพระพรที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน เทศกาลอยู่เพิงเป็นหนึ่งใน3เทศกาลที่คนยิวเขาจะต้องยึดถือและก็ ปฏิบัติตามในทั้ง3เทศกาลนี้3เทศกาลนี้มีอะไรบ้าง อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว เทศกาลแรกเราเรียกว่าเทศกาลปัสกา หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Passover เทศกาลที่2ก็คือเทศกาลสัปดาห์ ซึ่งในสมัยขององค์พระเยซูคริสต์เทศกาลนี้เราก็รู้กันในอีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลเพนเทคอสหรือเพนเทคสเตย์ และเทศกาลที่3เราเรียกว่าเทศกาลอยู่เพิง ซึ่งในภาษาฮิบรูเขาใช้คำว่าสุโคต ในเทศกาล อยู่เพิงนี้ มีรูปแบบอย่างไร เทศกาลนี้เขาจะเป็นการที่เขาระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงนำชนชาติ ยิวหรืออิสราเอลนั้นออกจากแผ่นดินอียิปต์และพวกเขาจะต้องใช้เวลาอยู่ในถิ่นทุรกันดารตลอดระยะเวลา 40 ปี ก็เหมือนกับการที่พวกเขาอยู่เพิงซึ่งเป็นรูปแบบสถานที่ชั่วคราวและจะต้องย้ายไปเรื่อยๆ ดังนั้น การที่พวกเขารักษาเทศกาลอยู่เพิงจึงเป็นการระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงนำพวกเขารอดพ้นจากอันตรายรอดพ้นจากเงื้อมมือของประเทศอียิปต์และพวกเขาต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ ส่วนรูปแบบของการเฉลิมฉลองนั้นพวกเขาในปัจจุบันก็จะสร้างเป็นเหมือนกับเป็น shelter หรือศัพท์ปัจจุบันเราใช้คำว่าแคมป์ ซึ่งมีอยู่3ด้านด้วยกันและด้านบนนั้นก็บางทีก็อาจจะปูด้วย ใบไม้หรือปูด้วยกิ่งก้าน ซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งอยู่ชั่วคราว และพวกเขาจะใช้เวลาในการที่จะ เฉลิมฉลองนั้นเป็นระยะเวลาอยู่7วันด้วยกัน ซึ่งในเวลาต่อมาการเฉลิมฉลองเทศกาลอยู่เพิงนั้นก็ตรงกับช่วงเวลาที่พวกเขาได้เก็บเกี่ยวรอบสุดท้าย ฉะนั้นจึงเป็นการที่พวกเขาเฉลิมฉลองการที่พวกเขาได้เก็บเกี่ยวทั้งข้าวทั้งองุ่นและเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานผลผลิตต่างๆให้พวกเขาอย่างพอเพียง สิ่งที่พวกเขาได้ทำด้วยกันในช่วงเทศกาลอยู่เพิงก็คือว่าในข้อ 14 ได้บอกอย่างนี้ว่า ในการเลี้ยงนั้นท่านจงยินดี ทั้งท่านและบุตรชายหญิงของท่านและทาสทาสีของท่านทั้งคนเลวีและคนต่างด้าวทั้งเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ในเมืองของท่าน แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้าได้กำหนดให้ชนชาติอิสราเอลนั้นเขาเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ ทั้งเมือง นะโดยไม่แบ่งชนชั้น ทุกสถานะตั้งแต่คนที่เป็นเจ้านายลงมาถึงทาสลงไปถึงคนต่างบ้านต่างเมืองที่มาอยู่ในเมืองนั้นๆและก็รวมทั้งคนเลวีซึ่งเป็นพวกปุโรหิตทุกคนต่างร่วมเฉลิมฉลองร่วมกันในเทศกาลนี้ ขณะเดียวกัน พวกเขาทำอะไรบ้างครับในข้อ 15 ได้บอกว่า ท่านจงถือเทศกาลเลี้ยงนั้นแด่พระยาเวห์ พระเจ้าของท่าน7วันณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่พืชผลทั้งสิ้นของท่านและแก่งานทุกอย่างที่มือท่านทำเพื่อท่านจะมีแต่ความยินดี แปลว่าอะไรครับแปลว่าความหมายของการที่พวกเขามาเฉลิมฉลองนั้นเพื่อเฉลิมฉลองและขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพระพรให้พวกเขา มีผลผลิต มีอย่างเพียงพอผ่านทางน้ำมือที่พวกเขากระทำ ผ่านทาง งานทุกอย่างที่พวกเขาได้กระทำผ่านทาง ดินที่พวกเขาได้ปลูก และผ่านทางดินฟ้าอากาศที่พระเจ้าอำนวยให้พวกเขา และนี่คือความหมายของเทศกาลอยู่เพิงครับเพราะความหมายของเทศกาลอยู่เพิงนั้นโดยในแล้วของคนยูจึงมีอยู่2ความหมายด้วยกันความหมายแรกเป็นการที่พวกเขาระลึกถึงการที่พระเจ้าได้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อพวกเขาจะระลึกถึงเหตุการณ์ถึงการที่พระองค์ทรงช่วยกู้พวกเขา และแน่นอนประการที่2เป็นการเฉลิมฉลองที่พระเจ้าประทานผลผลิตอย่างพอเพียงให้กับพวกเขาและพวกเขามีความรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าและก็ชื่นชมยินดีร่วมกันครับ มากยิ่งกว่านั้นพระเจ้าได้กำหนดต่อไปว่าในช่วงเทศกาลอยู่เพิงพวกเขาจะต้องเข้าเฝ้าพระเจ้า แต่ได้บอกพวกเขาว่าอย่าเข้าเฝ้าพระเจ้ามือเปล่า เป็นที่น่าสนใจว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกหลักการในการที่พวกเขาในการเข้าเฝ้าพระเจ้าและก็การถวายให้กับพวกเขาครับมีหลักการอะไรบ้าง ข้อที่1พวกเขาจะต้องถวายตามความสามารถ นะถวายตามความสามารถหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถวายตามกำลังที่พวกเขามี และประการที่2ถวายตามพระพรที่ได้รับถวายตามพระพรที่ได้รับ ถ้าเราได้ดูในพระคัมภีร์ข้อ17เขียนไว้ชัดเจนอย่างนี้นะครับว่า ให้แต่ละคนถวายตามความสามารถของตน ตามพระพรที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแด่ท่าน คำว่าถวายตามความสามารถของตนนั้นเมื่อผมได้ไปดูในฉบับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าถวายตาม proportion proportion แปลว่าถวายตามส่วน ที่เขาเองได้มี หรืออีกความหมายในหนึ่งก็คือว่าถวายตามกำลัง นะถวายตามกำลังถวายตามสัดส่วนที่ตัวเองได้รับและมากยิ่งกว่านั้น ถวายตามพระพรที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ดังนั้นครับนี่คือหลักการการถวายที่พระคัมภีร์ได้กำหนดไว้ และถ้าเรานำมาประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันของเราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลอยู่เพิงเราได้รับบทเรียนอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งที่เราได้รับบทเรียนก็คือว่า เมื่อมีความทุกข์ยากเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะเราสามารถจะมีท่าทีต่อความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นได้สองอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่ง เราก็อาจจะถามพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ถึงให้ความทุกข์ยากนั้นเกิดขึ้นกับเรา เหมือนกับคนอิสราเอลเหมือนกัน เมื่อพระเจ้าพาพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ ก็มีอยู่พวกหนึ่งที่บ่นที่ต่อว่าพระเจ้าว่าถ้ารู้อย่างนี้ไม่ออกมาดีกว่า สู้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ต่อไป แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำพวกเขาออกมานะ และเขาได้ใช้เวลาในการที่จะทบทวนพระคุณของพระเจ้า ตลอดระยะเวลาที่พระองค์นำพวกเขาทีละก้าวทีก้าวผ่านความทุกข์ยากลำบากนั้น ดังนั้นเมื่อมีความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แน่นอนเรามีความคิดหนึ่งที่เราบอกว่าทำไมพระเจ้าถึงให้เราเจอความทุกข์ยากนั้น แต่ในขณะเดียวกันผมอยากจะเสนอให้เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้า มองในอีกมุมมองหนึ่งว่า พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ลูกได้เจอความทุกข์ยากลำบาก และขณะเดียวกันให้เรามีโอกาสที่จะทบทวนว่าพระองค์ทรงนำเราให้ผ่านความทุกข์ยากลำบากนั้นมาได้อย่างไร เหมือนอย่างเทศกาลอยู่เพิงที่พวกเขาอยู่ใน shelter หรืออยู่ในเพิงชั่วคราว เพื่อเป็นการทบทวนที่ถึงพระคุณความรักของพระเจ้าที่นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์นี้ครับ นี่คือท่าทีแรกที่อาจารย์อยากจะให้พวกเรามีต่อความทุกข์ยากลำบากที่เข้ามาในชีวิตของเรา เรื่องที่สองที่เราได้รับบทเรียนจากเทศกาลอยู่เพิงก็คือเรื่องของการถวาย การถวายหลายคนมักจะมองจากสิ่งของภายนอกก็คือ มองว่าถ้าคนนี้ถวายเงินมาก คนนี้ถวายเงินน้อย ก็แปลว่าคนที่ถวายเงินมากนั้น ได้รับพระพรมากกว่าคนถวายเงินน้อยนะหรือบางคนเขาก็มองจากว่าพระเจ้าอวยพรให้เขามากนะแสดงว่าเขาก็มีมาก อีกคนนึงนะเขามีน้อยแสดงว่าพระเจ้าอวยพรให้เขาน้อยอย่างนั้นหรือ เปล่าเลย หลักการในพระคัมภีร์ให้เราชัดเจนว่า หลักการถวายนั้นนะเราทุกคนได้รับพระพรจากพระเจ้าไม่เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อเราได้รับพระพรอย่างไร เราก็ถวายคืนให้กับพระองค์ตามกำลังตามสัดส่วน ตามพระพรที่เราได้รับจากพระเจ้า เราถวายคืนขอบพระคุณพระองค์ตามสัดส่วนที่เราได้รับจากพระเจ้า เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ นะ การถวายเป็นเรื่องโดยตรงระหว่างเรากับพระเจ้า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่เราต้องเปรียบเทียบคนโน้นเปรียบเทียบคนนี้ว่าใครถวายมากใครถวายน้อย ไม่ใช่ครับเป็นการสำแดงออกถึงการขอบพระคุณของเราโดยตรงระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้นครับ ในนี้ได้พูดถึงการที่หลายๆคนเขาได้ถวายข้าวถวายองุ่นนะซึ่งส่วนใหญ่ในยุคนั้นเป็นเรื่องของผลผลิต แต่ผมก็มองเปรียบเทียบในปัจจุบันหลายคนได้ถวายผลแรกครับ ถ้าเราได้เห็นในคริสตจักรในต่างจังหวัดหลายๆคนเขาได้ถวายผลผลิตแรกที่เขาได้รับคืนให้กับพระเจ้า หรือแม้แต่ผมได้เคยเห็นสมาชิกบางคนอนุชนบางคนเขาได้ถวายเงินเดือนเดือนแรกคืนให้กับพระเจ้า นะซึ่งผมเชื่อว่านั่นแหละคือท่าทีที่ถูกต้องเป็นท่าทีที่พระเจ้าต้องการจากเราทุกๆคนครับ ดังนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบว่าคนนี้มีมากคนนี้มีน้อย แต่แท้จริงแล้วเราทุกคนต่างได้รับพระพรจากพระเจ้าด้วยกันทุกคน การถวายของเราเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้า การถวายของเราเป็นการถวายตามกำลังตามความสามารถตามพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเราและผมเชื่อว่าถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนับแต่นี้ต่อไป เราจะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปว่าเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่า เพราะแท้จริงแล้วพระองค์ได้ทรงประทานพระพรประทานของประทานประทานความสามารถให้กับพวกเราทุกทุกคนอย่างพอเพียงครับ นะการที่เราได้ถวายเสียงเพลงคืนให้กับพระองค์การที่เราได้ร่วมกันรับใช้ในการตกแต่งคริสตจักร การที่เราได้ทำอาหารให้กับพี่น้องได้รับประทาน การที่เราได้ถวายเงินของเรา ช่วยเหลือคนที่ มีความทุกข์ร้อนมากกว่าเรา การที่เราได้ขับรถ นะพาผู้รับใช้ของพระเจ้าไปยังที่ต่างๆทั้งหมดเหล่านี้เป็นการถวายตามกำลังของเราครับ เพราะฉะนั้น หวังว่าบทเรียนในวันนี้จะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งท่าทีสำคัญมาก เมื่อมีความทุกข์ร้อนที่เกิดในชีวิตของเรา ท่านจะมองบวกหรือท่านจะมองลบ แต่ บทเรียนนี้สอนให้เรามองบวกครับ ว่าให้เรามองพระคุณของพระเจ้าที่นำเราผ่านช่วงวิกฤตนั้นมา ด้านที่สองเราจะไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่าอีกต่อไปเพราะแท้จริงแล้วพระคุณของพระเจ้าที่มีมาให้กับเรานั้นก็มีมากเพียงพอแล้วครับ เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนเทศกาลอยู่เพิง ที่เป็นเทศกาลที่พระองค์ได้ทรงให้บทเรียนกับชนชาติอิสราเอลในยุคโน้น แต่สิ่งนี้ก็เป็นจริงในชีวิตของเราในปัจจุบันทุกวันเหมือนกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอให้บทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ ที่เราจะไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่า เพราะแท้จริงแล้ว พระคุณพระพรของพระองค์ที่ประทานให้กับเรานั้น ก็มีมากเพียงพออยู่แล้ว และเมื่อมีความลำบากต่างๆที่เกิดในชีวิตของเรา เราจะมองในแง่ดีเสมอว่า พระองค์ทรงอยู่กับเราท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก พระองค์ทรงนำเราผ่านความทุกข์ยากลำบากนั้นไปด้วยกัน และเมื่อเราได้อยู่เพิง เรารู้ว่านี่เป็นพระคุณของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้นับจากนี้ต่อไปลูกจะมีทัศนะที่ดี ทัศนะที่ถูกต้องต่อพระคุณและความรักของพระองค์ ขอพระองค์โปรดเสริมกำลังให้กับลูกด้วย ที่ลูกจะสามารถยืนหยัดในทางของพระองค์ตลอดไป ลูกจึงอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังเราทุกๆคน ที่เราจะสามารถที่จะยืนหยัดผ่านความทุกข์ยากลำบาก และมีท่าทีที่ถูกต้องในการถวายให้กับพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ